สวัสดีครับ ช่องปะเชงโคครับวันนี้
เอาแล้วตัวเองจะไปถือไฟฉายทำไม
จะพาทุกท่านไป
เอามานี่ดิ
ส่องเดี๋ยวสั่งให้
ไม่มันมองไม่เห็นหรอก
วันนี้จะพาทุกท่านมาเก็บหอยครับ กากับเมีย มากับเด็กครับวันนี้ <laughs> มากับเด็กครับผม ครับฝากติดตามนะครับ
อะไรอังกู เอาไฟฉายโทรศัพท์มาให้ฉันดีกว่า นู่นไฟฉาย
นี่ครับบรรยากาศที่ท้องทุ่งครับผม
เราบันดักเรียนเลยนะ นะมึงใคร เราบันดักเรียนเลยนะ เราบันดักได้ ลูกปลาเต็มเลย มีแม่มันไหมนู่นหอย บอกให้เอาลูก โอ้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  โอ้ยดอกไม้กูปนาเนี่ย
ครับตอนนี้เราจะเจอเขียดนะครับ ตอนนี้เราให้เมียผมจับเขียดให้ดูครับ
จับ
บ้านเราหากินนี้ครับ ตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ เจอแหล่งมันแล้วครับ <laughs> เก็บใหญ่เลยครับตอนนี้ ครับ โอ้ถอดรองเท้าแล้วครับผม <laughs> เจอตรงรังมันครับถอดรองเท้าแล้วครับตอนนี้ โอ้โหครับผม รองเท้าไม่เอาแล้วครับ เอาจริงนะครับแม่บ้านตอนนี้ เอาใหญ่แล้วครับโอ้โหเจอรังมันนะครับเก็บใหญ่เลยครับผม เอาแล้วครับตอนนี้ อยู่บ้านเราไม่มีตังค์ซื้อก็ หาอย่างเงี้ยฮะ ขยันครับ ขยันก็ได้กินครับ ไม่ขยันก็อดครับผม ตอนนี้ก็ นี่ฮะ สุดยอดครับผม เนี่ยครับถือทั้งหมากถือทั้งอะไรมาด้วยครับ จำเป็นครับผมต้องเคี้ยวหมากด้วยครับ เนี่ยครับ ตะกร้าหมากก็ถือด้วยครับ อดไม่ได้ครับ คือ ต้องไปด้วยครับผมเนี่ยฮะดูครับ ถือให้ถือให้ โอ้โหต้องให้ถือครับ ดูครับบรรยากาศ ท้องทุ่งนาครับเงียบกิ๊บครับช่วงนี้ <laughs> ตอนนี้ฝนตกโอ้โหเกือบแล้วเสียหลักเล็กหน่อย
รองเท้านี้มันลื่นมัน
โทษรองเท้าไปก่อนนะครับ โอ้โห ครับตอนนี้ก็ กำลังส่องหาหอยนะฮะ โอ้โหโอ้โห ดูเลยครับ ลื่นลบโอ้โห จบแล้วครับผม
นู่น เนาะ
เนี่ย ตอนนี้เจออันใหญ่ๆครับแน่นๆเลยครับไม่มีปากไม่มีเสียงครับผม เอาเลยครับตอนนี้ นะฮะ เจ้าของนาเขาปล่อยให้เรามาเก็บนะครับผมเพราะว่าหอยมันเยอะครับ ช่วงฤดูนี้ ใคร เขาแบบ ยังไงนะฮะแบบว่าทำลายหอยอะไรนะฮะฉีดยาอะไรเงี้ย ให้มันตายมันก็ ไม่ตายครับมันอึดหอย เราเก็บไปกินดีกว่าฮะ เจ้าของนาเขาก็ไม่ห้ามฮะ ขอให้เราเก็บไปเป็นระเบียบครับ <laughs> ไม่ใช่มาถึงก็ เล่นข้าวเขาเละฮะเนี่ยฮะ
โอ้ย มันลืนเอานะ จะบอกว่ามัน
มีบ่นเล็กน้อยฮะบ่นภาษาอะไรไม่รู้ฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง วันวานเมื่อหันไปมองซากความหม่นหมองเรียงรายตาม
ครับผม ตอนนี้แม่บ้านนะเก็บหอยอยู่นะฮะ อยู่วันนี้เขาเตรียมตัวมาดีครับผม เก็บใหญ่เลยครับ ไม่มียิ้มถอดรองเท้าเล่นเลยฮะ ดูเลยครับ นึกว่าถือหมากครับตะกี้ นี่คือกระเป๋าใส่รองเท้าเขาฮะ เนี่ยฮะผมโอ้สุดยอดนะครับผม เนี่ยครับ ส่วนพ่อบ้านห่างอย่างเราพ่อบ้านใจกล้าอย่างเราก็ถือถังอย่างเดียวฮะ แม่บ้านเขาเก็บไปครับผม เขาเป็นคนชวนนี่ฮะเราก็ต้องทำตามเขาอะฮะ เป็นกฎระเบียบของเขาอยู่แล้ว ตอนนี้เขาเก็บนะครับผม ขยันครับผมตอนนี้ ดู เอาไป ซื้อไปใช้เงินแบบ เหมือนต่างประเทศครับผมหัวไม่ใส่ครับถือเอาครับผม มือเดียวฮะเก็บเนี่ยฮะ ความสามารถพิเศษนะฮะ เนี่ยฮะโอ้โหหอยล้วนๆครับผม ตอนนี้เจอแหล่งใหญ่ของมันครับผม นะฮะตรงโล่งๆครับมันจะอาศัยอยู่ครับหอยฮะ <laughs> อีกอย่างเราก็ส่องตรงโล่งๆเราก็ส่องได้สบายด้วยครับ ส่องแล้วก็เห็นชัดด้วยฮะ ง่ายในการเก็บครับผม เก็บเอาเก็บเอาครับผม <laughs> ไม่มีการโอ้โหปีนิดนึง <laughs> ชั่วโมงนี้ เนี่ยฮะ ปีนิดเดียวครับผม แต่เขาเก็บได้นิ่งนะฮะดูฮะหยิบเอาหยิบเอาครับผม มีดับไฟหลอกล่อนิดนึงครับ เนี่ยครับผมฉากนี้ <laughs> จับแขนด้วยฮะ เป็นไงล่ะครับน้องๆ
เอาไหม
แมว
ทำไม
เล็กไป
อย่าอยู่
เอาดิ ถอดรองเท้าเลยครับผม เนี่ยฮะ ขยันเกิน โอ้โหดูครับผม เนี่ย ดูครับผม รุ่นนี้ไม่พลาดครับผม เก็บหอยง่ายที่สุดเลยนะครับ สำหรับ บ้านเราใช่ปะ เออ แบบไม่ต้องซื้อครับผมขยันก็ พา ผัวมาเก็บครับ ถ้าชวนเมียเนี่ยยากหน่อยครับแต่ชวนผัวยังไงก็ต้องมา ปฏิเสธไม่ได้ครับผม ต้องมาอยู่แล้วฮะ เนี่ยเมียขยันเราก็ มาครับผม เราไม่ต้องลงครับถือเนี่ยถือถังเดียวเลยครับผม ถือถังอย่างเดียวครับผมเมียเก็บให้เองครับ เมียเขา เป็นคนพามาครับเราก็ต้อง มาช่วยเขาถือถัง เดี๋ยวเขาเก็บได้เยอะเขาจะบอกว่าเอ้ยไม่ต้องกินเธอไม่ได้มานั่นไงเขาจะว่าอย่างนั้นนะ อันนี้คือสมมตินะฮะแต่ที่จริงเขาก็ไม่พูดอย่างนั้นหรอกฮะ ยังไงผัวเขาก็ ดีที่สุดแล้วครับ ทำ แค่เร็วขนาดไหนเขาก็ชมว่าผัวเขาดี ใช่ไหม เนี่ยฮะโอ้โหเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสครับผมอารมณ์ดีครับวันนี้อารมณ์ดีครับพามาเลยฮะวันนี้
รองเท้า
ตอนนี้เก็บใหญ่เลยครับผม ตอนแรกผมนึกว่า คนถือเนี่ย <laughs> สบายๆครับผม คนเก็บนี่สบายกว่า แต่ไปมาไปมาคนถืออาจจะ <laughs> ไม่สบายเท่ากับคนเก็บนะ ตอนนี้มันเริ่มมีน้ำหนักขึ้นแล้วนะครับผม โอ้ คนเก็บก็บอกว่ายังไม่พอฮะแต่คนถือก็บอกว่าพอแล้ว ตอนแรกก็เหมือนง่ายนะฮะ พอเก็บไปเก็บมานะคนถือเหมือนจะ ใช้แรงกว่าคนเก็บอีกสักหน่อยฮะแต่เดินในถนัดอย่างเดียวฮะ <laughs> เดินในขันนาอย่างเดียวมันต้องลุยฮะ ก็
ทำงาน
คือ
ทำงาน
มันก็ ใช้แรงสูสีกันนะครับผมอย่าบอกว่า เฮ้ยคนเก็บว่าคนเก็บสบาย คนถือ เพราะคนเก็บเหนื่อย คนถือสบาย แต่ที่จริงไม่ใช่นะฮะ ใหม่ๆก็สบายนะฮะเบานะฮะเก็บไปเก็บมาหนักครับผม มันก็เริ่ม <laughs> มันต้องมีน้ำหนักครับ <laughs> เนี่ยครับตอนนี้เขายังไม่เลิกนะครับผม ยิ่งเจอยิ่งจัดนะฮะ เนี่ยฮะแม่บ้านเราเจออีกแล้ว เนี่ยโอ้โหล้างมีล้างนิดหน่อยฮะ โอ้โหล้างตีนไม่ได้ ล้าง เท้าด้วยครับโอ้โหเนี่ยฮะบุก พร้อมวันนี้ครับเตรียมตัวพร้อมครับ ครับตอนนี้ก็เก็บเสร็จแล้วนะครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ปวดเอวนิดหน่อย
<laughs> ปวดเอวนิดหน่อยครับผมแม่บ้านของเราบ่นนะปวดเอวนิดหน่อยครับ แต่ ยิ้มยิ้ม นี่เป็นไงล่ะครับ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ดีนี่วิ่ง
ขอบคุณครับ